คุณเชื่อไหมคะว่า อาหารที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพ บางอย่างจริงๆแล้วอาจกำลังเร่งให้ร่างกายแก่เร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว มีงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า เมนูที่ดูเหมือนปลอดภัยกลับซ่อนกลไกที่เร่งความเสื่อมเอาไว้โดยที่ไม่คาดคิด คลิปนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก หก อาหารสุขภาพที่ซ่อนกับดักเอาไว้สำหรับผู้สูงวัยที่อยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรงและดูอ่อนวัย คุณจะรู้ได้ว่าอาหารเหล่านี้ทำไมถึงกลายเป็นตัวเร่งความเสื่อม และเรามีทางเลือกอะไรที่ดีกว่าบ้าง มาลองฟังไปพร้อมกันนะคะ บางครั้งคำว่า healthy บนฉลากอาหารก็เหมือนฉากสวยๆที่ปิดบังความจริงไว้ภายใน หลายสิ่งที่ดูเหมือนดีในสายตาเรา แท้จริงแล้วซ่อนสิ่งที่เร่งอายุแบบเงียบๆเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เพราะสุขภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับป้ายโฆษณาค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเราต้องจัดการกับสิ่งที่เรากินอย่างไร หากเป็นสิ่งที่กระตุ้นการอักเสบหรือเพิ่มภาระให้กับตับและไต ต่อให้เราเรียกว่าอาหารสุขภาพก็อาจทำให้แก่เร็วขึ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ขนมปังโฮลวีตและซีเรียลแปรรูป หลายคนอาจคิดว่าอาหารสุขภาพเร่งแก่ต้องมาจากของทอดหรือขนมหวานเท่านั้น แต่จริงๆแล้วขนมปังโฮลวีตและซีเรียลที่วางขายทั่วไปก็เป็นหนึ่งในตัวการเงียบๆค่ะ ขนมปังเหล่านี้ส่วนใหญ่ผ่านกระบวนการบดละเอียดและสูญเสียโครงสร้างเดิมไปมาก ทำให้มีดัชนีค่าน้ำตาลหรือค่า จี ไอ สูง ไม่ต่างจากขนมปังขาวเลยค่ะ ผลคือเมื่อเรากินเข้าไปแล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นเร็วมาก ตับต้องทำงานหนักในการจัดการ และหากสะสมบ่อยๆ จะนำไปสู่ภาวะการอักเสบเรื้อรังที่เป็นรากฐานของความเสื่อมในร่างกายค่ะ บางคนอาจสงสัยแล้วว่า แล้วซีเรียลเพื่อสุขภาพที่โฆษณาว่ามีไฟเบอร์สูงล่ะ ดีจริงไหม ความจริงคือซีเรียลจำนวนมากถูกปรุงแต่งด้วยน้ำตาล น้ำเชื่อม หรือแม้แต่น้ำผึ้งในปริมาณที่สูง เพื่อให้รสชาติดีขึ้น พอกินเข้าไปจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแกว่งตัวเช่นเดียวกัน ร่างกายของผู้สูงวัยควรรู้ว่าความผันผวนของน้ำตาลแบบนี้คือปัจจัยที่ทำให้ร่างกายแก่เร็วขึ้น ผิวพรรณเสื่อมง่าย และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานและไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัวค่ะ และถ้ายิ่งกินก่อนนอน ร่างกายแทบไม่มีโอกาสได้ใช้พลังงานนั้นเลย ทำให้ไขมันถูกเก็บสะสมไว้ที่ตับและช่องท้องมากขึ้น กลายเป็นกับดักที่เร่งความเสื่อมของสุขภาพผู้สูงวัยอย่างแท้จริง และถ้าถามว่าขนมปังโฮลวีตแบบไหนล่ะที่แนะนำ ลองเลือกขนมปังที่ระบุว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ whole grain หรือ whole grain จริงๆ และอย่าลืมพลิกดูฉลากโภชนาการ ปริมาณเส้นใยควรมากกว่า สาม กรัมต่อแผ่น ยิ่งมีเมล็ดธัญพืชทั้งเมล็ดติดอยู่ยิ่งดีค่ะ วิธีง่ายๆแบบนี้ช่วยชะลอวัยได้มากกว่าที่คิดนะคะ ต่อเนื่องจากเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง ลองนึกถึงสิ่งที่ดู healthy อีกอย่าง คือน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสมูทตี้ค่ะ หลายคนอาจเชื่อว่าการดื่มน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสมูทตี้คือทางลัดสู่สุขภาพที่ดี แต่จริงๆแล้วนี่คือหนึ่งในอาหารสุขภาพเร่งแก่ที่ผู้สูงวัยควรรู้ค่ะ เพราะเมื่อผลไม้ถูกนำมาปั่นหรือคั้นจนละเอียด ใยอาหารจะหายไปเกือบหมด ทำให้ร่างกายดูดซึมฟรุกโตสได้รวดเร็วและเข้มมากเกินไป ร่างกายของเรามีขีดจำกัดในการจัดการฟรุกโตสค่ะ ส่วนเกินที่ไม่ได้ถูกใช้เป็นพลังงาน จะถูกส่งไปที่ตับ และเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมได้ง่ายกว่ากลูโคส ทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับและดื้ออินซูลิน ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความเสี่ยงของเบาหวาน แต่ยังเป็นตัวเร่งความเสื่อมของสุขภาพผู้สูงวัยอย่างชัดเจนเลยค่ะ บางคนอาจสงสัยว่า แล้วสมูทตี้ที่ใส่หลายชนิดรวมกันยิ่งไม่ดีหรอ ความจริงคือเมื่อผลไม้หลายชนิดถูกรวมเข้าด้วยกัน น้ำตาลรวมจะยิ่งสูงขึ้นไปโดยที่เราไม่รู้ตัว สมองได้รับสัญญาณเหมือนกำลังดื่มเครื่องดื่มหวานๆไม่ต่างจากน้ำอัดลมเลยนะคะ ยิ่งถ้าดื่มเป็นประจำ ผิวพรรณจะเสื่อมเร็ว คอลลาเจนถูกทำลาย และร่างกายเข้าสู่ภาวะอักเสบเรื้อรังง่ายขึ้น แทนที่จะดื่มน้ำผลไม้ ลองเลือกกินผลไม้สดทั้งผล จะได้รับใยอาหารครบถ้วน หรือถ้าอยากดื่มจริงๆ ควรดื่มพร้อมมื้ออาหาร เพื่อให้การดูดซึมช้าลง วิธีเล็กๆนี้ช่วยชะลอวัยและทำให้การดูแลสุขภาพวัยเกษียณมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และถ้าคุณคิดว่าจะเลือกทางออกด้วยการเลือกผลิตภัณฑ์ไขมันต่ำ low fat หรือ free fat ก็คงจะต้องฟังข้อต่อไปแล้วค่ะ หลายคนมักหยิบผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากว่าไขมันต่ำ เพราะคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีต่อหัวใจและการควบคุมน้ำหนัก แต่แท้จริงแล้วนี่คืออีกหนึ่งในอาหารสุขภาพเร่งแก่ที่ผู้สูงวัยควรรู้ค่ะ เพราะเมื่อผู้ผลิตดึงไขมันออกไป พวกเขามักจะเติมน้ำตาล แป้ง หรือแม้แต่น้ำเชื่อมฟรุกโตสสูงเข้ามาแทนที่เพื่อชดเชยรสหวานที่หายไปค่ะ ผลลัพธ์ก็คือร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวจำนวนมาก ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ทำให้เกิดสารที่ชื่อว่า เอ จี อี เอส ซึ่งไปทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวหนัง นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผิวเหี่ยวย่นเร็ว ริ้วรอยมาไว และร่างกายเข้าสู่ความเสื่อมเร็วกว่าที่ควรค่ะ บางคนอาจสงสัยว่าถ้าไม่มีไขมันเลย มันควรจะดีกว่าไม่ใช่หรอ ความจริงคือไขมันที่ดีมีความสำคัญต่อร่างกายผู้สูงวัยมากค่ะ เพราะช่วยดูดซึมวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค ที่ละลายในไขมัน หากร่างกายขาดไขมัน วิตามินเหล่านี้จะดูดซึมได้ไม่เต็มที่ ส่งผลต่อทั้งภูมิคุ้มกัน กระดูก และแม้แต่สุขภาพสมองเลยค่ะ ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันตามธรรมชาติ เช่นนมสดธรรมดา โยเกิร์ตไม่ปรุงแต่ง หรือเนยที่ทำจากนมแท้ในปริมาณที่พอเหมาะ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การดูดซึมสารอาหารครบถ้วน และยังสนับสนุนการชะลอวัยได้มากกว่าที่คิด สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการก่อนเสมอ เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมกับสุขภาพวัยเกษียณของแต่ละคนนะคะ หากคลิปนี้ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ลองพิมพ์ประโยคยืนยันว่า วันนี้ฉันจะเลือกอาหารอย่างรู้เท่าทัน เอาไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ ผู้สูงวัยคนอื่นๆ ได้เริ่มต้นดูแลตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ มาฟังกันต่อเลยนะคะ ถ้าเดินไปโซนของว่างสุขภาพ หลายคนคงเคยหยิบเกรโนล่าบาร์ เอนเนอร์จีบาร์ติดมือใช่ไหมล่ะคะ เพราะเห็นคำว่า Energy หรือ Healthy บนซองแล้วรู้สึกอุ่นใจ แต่ความจริงแล้วเกรโนล่าบาร์จำนวนมาก คือกับดักอาหารสุขภาพเร่งแก่ค่ะ ข้างในเต็มไปด้วยน้ำตาลซ่อนรูป ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งเข้มข้น น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือแม้แต่น้ำตาลมอล ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นเร็วมาก และเมื่อเป็นแบบนี้บ่อยๆ ร่างกายจะสร้าง เอ จี อี ที่ทำลายคอลลาเจนทำให้ผิวแก่เร็วค่ะ นอกจากนี้น้ำมันพืชแปรรูปที่ใช้ เช่นน้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันคาโนล่า มีกรดไขมันโอเมก้าหกสูงเกินไป เมื่อร่างกายได้รับมากเกินสมดุล ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงของการอักเสบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมในร่างกายผู้สูงวัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อม หลอดเลือดแข็ง หรือแม้แต่ภาวะดื้ออินซูลินค่ะ บางคนอาจอยากรู้ว่า แล้วถ้ากินครึ่งแท่งล่ะ จะช่วยได้ไหม ระดับน้ำตาลยังคงสูงเกินไปอยู่ดีค่ะ และการกินเป็นประจำทุกวัน ยิ่งสะสมผลเสียให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ สิ่งที่ทำได้ในทันที ถ้าอยากได้พลังงานระหว่างวัน ลองเลือกถั่วอบไม่เค็ม ธัญพืชเต็มเมล็ด หรือผลไม้สดที่มีไฟเบอร์สูงแทน คุณจะได้สารอาหารต้านการอักเสบและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยสุขภาพผู้สูงวัยแข็งแรง และชะลอวัยได้จริงค่ะ และหากคิดว่าจะเลี่ยงน้ำตาลโดยหันไปหาน้ำอัดลมสูตรไดเอทหรือศูนย์แคลอรี่ ก็ยิ่งต้องระวังเช่นกันค่ะ เพราะน้ำอัดลมไดเอท zero calorie เต็มไปด้วยสารให้ความหวานเทียม หลายชนิดถูกพบว่ากระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งลำไส้ของเราก็เหมือนสมองที่สองของร่างกาย เมื่อเสียสมดุลก็จะส่งผลต่อการอักเสบเรื้อรัง ภูมิคุ้มกัน และระบบเผาผลาญทั้งหมด บางคนอาจสงสัยว่าไม่กินน้ำตาล กินไดเอทแทนก็น่าจะดีไม่ใช่หรือ ความจริงคือสมองของเรายังตีความรสหวานเหมือนเดิมค่ะ พอได้รับสารให้ความหวานบ่อยๆ จะยิ่งทำให้โหยหาของหวานมากขึ้น สุดท้ายก็ต้องกลับไปกินน้ำตาลจริงๆ มากกว่าเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ กลายเป็นวงจรเร่งความแก่แบบเงียบๆที่ทำลายสุขภาพผู้สูงวัยทีละน้อย ยังมีอีกจุดที่คนไม่ค่อยรู้ คือสารให้ความหวานบางชนิดอาจรบกวนการควบคุมน้ำตาลในเลือด ทำให้เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินและเบาหวานในระยะยาวได้ด้วยนะคะ หากอยากได้ความสดชื่นโดยที่ไม่เร่งความแก่ ลองเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าเย็นๆ ชาเขียวไม่หวาน หรือน้ำโซดาผสมเลมอน จะได้ทั้งความสดชื่นและเป็นมิตรต่อร่างกาย ช่วยชะลอวัย และทำให้ผู้สูงวัยมีความสุขกับการเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ สุดท้ายแม้แต่สิ่งที่ดูเป็นโปรตีนสุขภาพอย่างโปรตีนผง เวย์โปรตีน ก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยเสมอไปนะคะ หลายคนอาจคิดว่าโปรตีนยิ่งกินเยอะยิ่งดี โดยเฉพาะเมื่อเห็นคำว่าเวย์โปรตีน ที่มักถูกโฆษณาในภาพลักษณ์ว่าเหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อและสุขภาพแข็งแรง แต่ความจริงคือโปรตีนผงอาจกลายเป็นอาหารสุขภาพเร่งแก่ได้หากบริโภคมากเกินไปค่ะ เมื่อร่างกายได้รับโปรตีนสูงเกินจำเป็น ตับและไตต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อขับของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญโปรตีน เช่นยูเรียและแอมโมเนีย ที่สำคัญคือการรับโปรตีนเกินยังเร่งให้เกิดสาร เอ จี อี ซึ่งเป็นตัวการทำให้คอลลาเจนเสื่อม ผิวหย่อนคล้อย ข้อต่อแข็ง และทำให้ร่างกายแก่เร็วกว่าที่ควรค่ะ บางคนอาจสงสัยแล้วว่า ถ้ากินเวย์โปรตีนแทนมื้ออาหารจะดีไหม ฟังดูแล้วก็เหมือนจะสะดวกนะคะ แต่ในระยะยาวอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารที่หลากหลาย เพราะโปรตีนผงไม่สามารถทดแทนวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ที่ได้จากอาหารสดใหม่ค่ะ ที่น่าสนใจคือมีงานวิจัยบางชิ้นพบว่า ผู้สูงวัยที่บริโภคโปรตีนมากเกินไป อาจเผชิญกับภาวะไตเสื่อมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งถ้ามีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานหรือความดันสูง ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ สิ่งที่ควรเลือกแทน เริ่มจากโปรตีนธรรมชาติ เช่นไข่ เต้าหู้ ปลา ถั่ว ธัญพืช หรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และหากต้องการใช้โปรตีนเสริม ควรใช้เฉพาะกรณีจำเป็นจริงๆ และเลือกชนิดที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อให้สุขภาพผู้สูงวัยแข็งแรง และช่วยชะลอวัยได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทั้งหมดนี้คืออาหารที่เราคุ้นเคยและเชื่อว่าดี แต่ความจริงกลับกลายเป็นอาหารสุขภาพเร่งแก่ได้ ถ้าเลือกกินโดยไม่รู้เท่าทัน วัยเกษียณไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์หรือเชื่อคำโฆษณา สิ่งสำคัญคือการใส่ใจร่างกายของตัวเองและเลือกสิ่งที่เป็นมิตรต่อหัวใจและสุขภาพในระยะยาวค่ะ การมีชีวิตที่แข็งแรงไม่ได้หมายถึงการกินอาหารแพงหรือหายาก แต่อยู่ที่การกลับไปหาความเรียบง่าย เลือกอาหารสดใกล้บ้าน ลดของแปรรูป และมองว่าทุกคำที่เรากินคือการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตของเราเอง เพราะสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกครั้งที่เราเลือกอย่างมีสติ เท่ากับเรากำลังต่ออายุความสุขและพลังใจของตัวเอง อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เพื่อบอกต่อเรื่องสำคัญให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆสำหรับสุขภาพวัยเกษียณ และแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้ทุกวันเต็มไปด้วยความหมาย ขอให้ทุกมื้ออาหารของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเป็นพลังที่ช่วยชะลอวัยพร้อมพาให้ผู้สูงวัยมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ